ไม่มีสิ่งไหนบนโลกนี้เหม็นเท่าสิ่งนั้นแล้วอะ โอ๊ยเหม็นน่ะน้ำตาไม่ไหลจริงอะเนี่ยสวัสดีค่ะเมจินะคะ ช่วงนี้นะคะเมเห็นกระแสการกินนัตโตะฮิตมากๆเลยนะบน TikTok นัตโตะคือถั่วหมักหรือถั่วเน่าจากญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งน้องถั่วหมักเนี่ยจะมีกลิ่นค่อนข้างไม่พึงประสงค์นิดนึงนะ ใครที่ชอบก็คือจะชอบไปเลย ใครที่ไม่ชอบก็คือจะอีไม่อยากกินเลย วันนี้นะคะเมย์ก็เลยคิดไอเดียดีๆออกนะคะ นั่นก็คือเมย์จะมากินอาหารที่เหม็นมากๆนะคะ ทั้งหมด หก อย่างนะ เหม็นขนาดที่บางคนอ่ะอาจจะอ้วกเลยก็ได้ ขณะที่เมย์นั่งอยู่นะเมย์ก็ได้กินอาหารบางชนิดอะโชยมาแล้วก็แบบค่อนข้างเหม็นแล้วนะขนาดยังไม่แกะซองเลยก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า หก สิ่งที่เหม็นมากๆในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ และเดี๋ยวเมย์จะมาจัดอันดับนะคะว่าอันไหนคือเหม็นที่สุดสปอนเซอร์แปรงสีฟันยาสีฟันก็เข้าได้นะคะ คิดว่าวันนี้น่าจะเหม็นมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าที่เมย์ซื้อมาทั้งหมดอะมีอะไรบ้างนะคะ เมนูแรกนะคะ ขอเริ่มจากเมนูที่เมย์คุ้นเคยอยู่แล้วเนาะก็คือนัตโตะนั่นเองนะคะ เมย์ไปหาความรู้มาแล้วนะคะว่านัตโตะมันทำมายังไง น้องก็คือเป็นถั่วเหลืองหมักนี่แหละ ต้มห่อด้วยฟางข้าว แล้วก็จะเกิดแบคทีเรียบาซิลัส และสิ่งนี้แหละที่มันจะทำให้น้องนัตโตะเหนียวและลื่นนะคะ ซึ่งคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะคะ มักจะทานนัตโตะคู่กับข้าวนะคะ เป็นอาหารเช้าเลย เดี๋ยวเราจะแกะกันนะคะ น้องเป็นแบบบดละเอียดแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นแบบบดละเอียดแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นแบบเต็มเม็ดนะคะ มันก็แล้วแต่ความชอบของคนเลยเนาะว่าชอบแบบละเอียดแล้วหรือว่าแบบเต็มเม็ด จริงๆน้องก็ถือว่ากินไม่แรงมากนะ หรืออาจจะด้วยความที่เมย์ชอบทานอยู่แล้วนะคะ ตอนเด็กๆเมย์ชอบมากเลยนะ กินแล้วมันเหม็นดี แต่กินทีก็คือแม่จะว่านะคะ เพราะมันกลิ่นแรงคุณแม่ไม่ชอบ แต่ว่าเมย์กับพ่ออาจจะชอบมาก มาเดี๋ยวเราจะกินแบบบดละเอียดก่อนนะคะ ซึ่งบดละเอียดเนี่ยเขาก็จะมีโชยุมาให้เราด้วยนะคะ แต่ซองเนี้ยจะไม่มีมัสตาร์ดให้นะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เราจะเทโชยุลงไปเลย เทลงไปเลยนะคะ คนน้องให้เข้ากันเลย นี่เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแบบที่สองนะคะ คือแบบถั่วเต็มเม็ด ช่วงนี้ก็จะมีมัสตาร์ดกับโชยุนะคะ แต่พ่อเมย์เขาเคยบอก trick ไว้ว่า ถ้าอยากให้นัตโตะยืดขึ้นนะคะ เขาจะแอบเติมเกลือลงไปนิดนึง อ่ะ เราใส่ไปหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะนะ อ่ะพอละพอละเดี๋ยวเค็มเกิน ดูนี่มันยืดมากเลยอ่ะ
ว้าว
ใส่มัสตาร์ดลงไปเลยค่ะ ก็คนก่อน ตามด้วยโชยุ อันนี้น่ากินอ่ะ น้องมีความเหลืองๆได้ออกมาแล้วนะสองอันเลย แต่สำหรับเมย์อ่ะคือน้องไม่เหม็นเลยนะ คือจริงๆเมย์ชอบนัตโตะอยู่แล้วตอนเด็กคือชอบมาก มันเป็นอาหารที่อร่อยสำหรับเมย์นะ หลายคนก็อาจจะกลัวน้องนะ เพราะน้องความรู้สึกเหมือนขี้มูกอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ตอนเด็กเมย์อาจจะชอบกินขี้มูกอยู่แล้วเวลาร้องไห้นะเมย์ก็เลยชอบเราลองชิมอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ พอหยิบขึ้นมาแล้วมันแบบลงไปเลยเห็นปะ อืมอร่อยอ่ะ อันนี้จะมีแค่ความเค็มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอีกอันนึงนะคะ เม็ดใหญ่อันนี้เมย์ชอบ คิดว่าน่าจะเต็มคำดี อันนี้พอเรายกขึ้นมามันจะมีความหนืดมาก ดูดิ อืมอร่อยอ่ะ คือมันจะแบบหนืดๆปากอ่ะ ไม่รู้ตอนนี้มันหนืดๆอยู่ข้างในหรือเปล่า คือเดี๋ยวเราจะมากินแบบคนญี่ปุ่นกันนะคะ ก็คือทานข้าวญี่ปุ่นกับนัตโตะนะเทอันนี้ลงไปกันนะคะ นี่ อันเล็กลงไปด้วยนะคะ ผสมกันให้หมดเลยค่ะ ทุกคนเห็นอย่างนี้มันอาจจะดูน่ากลัวนะ แต่ว่าเมย์ว่ามันอร่อย เนี่ย <laughs> เห็นอย่างนี้มันดูเป็นใยๆ นี่ อืมเฮ้ยมันอร่อยอ่ะทุกคน มันอร่อยมาก สำหรับนัตโตะเหม็นนะคะ ไม่ให้คะแนนความเหม็นหนึ่งเต็มสิบละกันเพราะสำหรับเมย์อ่ะคือเมย์ชอบมากไงมันอร่อยสำหรับเมย์นะคะแนนความอร่อยนะคะเมย์ให้สิบเต็มสิบไปเลยค่ะโอเคค่ะเมนูต่อไปที่เราจะมากินกันนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะน้องคือปลาหมึกนะคะจะบอกว่าอันเนี้ยพ่อเมย์ชอบกินมากเลยแต่เมย์แบบเคยเห็นพ่อกินแล้วมันแบบหยิ่ยอ่ะเมย์ก็กลัวใช่ไหมเพราะตอนนั้นตอนเด็กเมย์ยังไม่ชอบทานของดิบนะคะซึ่งอันเนี้ยเหมือนจะเป็นปลาหมึกดิบนะเมื่อเช้านี้เมย์แอบไปถามคุณพ่อมาแล้วนะคะว่าน้องอ่ะชื่อญี่ปุ่นคืออะไรพ่อบอกว่าน้องชื่อว่าชิโอคาระนะคะซึ่งชิโอเนี่ยแปลว่าเกลือนะถ้าไม่ออกเสียงถูกผิดก็ขออภัยนะเพราะว่าเมย์อ่ะคือญี่ปุ่นปลอมนะเมย์พูดญี่ปุ่นไม่ได้ โอ๊ยเหม็นมากอะ feel เหมือนอาหารทะเลสดอะดิบๆอะไรเงี้ยดูจากภาพนะคะให้ภาพมันอธิบายนะคะขอทำใจก่อนนะคือน้องค่อนข้างเหม็น คิดว่าเมย์ว่าเมย์น่าจะไหวนะอะชิ้นเบาๆอย่างนี้นะคะ มันเค็มมากเลยทุกคน เมย์ให้คะแนนความเหม็นน้องประมาณสี่เต็มสิบละกัน แล้วส่วนความอร่อยนะคะ เมย์ให้อยู่ที่สองเต็มสิบละกัน ด้วยความที่เมย์อาจจะยังไม่ชินแหละ แต่ว่าถ้าทานบ่อยๆก็อาจจะโอเค เมนูต่อไปนะคะ ก็คือเมนูนี้เลยบลูชีสจากฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ กลิ่นมันเหม็นแปลกๆนะ ไม่ได้เหม็นเหมือนอันเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือแบบเตะจมูก อันนี้ก็คือยังพอรับไหว แต่ไม่รู้รสชาตินะคะ น้องคือเหมือนชีสขึ้นรานะคะ ซึ่งเจ้าตัวราหรือแบคทีเรียเนี่ยมันก็เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการผลิตนะคะ ระหว่าง process การผลิตของเขาก็จะมีเชื้อราเจริญเติบโตจำนวนมากเลยนะ แล้วก็จะออกมาเป็นสีฟ้าปนเขียว นี่คือที่มาของคำว่าบลูชีสนั่นเอง อันนี้ยังไม่เคยกินแล้วบอกเลย แล้วก็ไม่เคยคิดจะกินด้วย เขาบอกว่าชิ้นที่แบบมีบลูชีสไม่รู้กินไปจะท้องเสียไหมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่คือมีความเหมือนเชื้อราจริงๆ แต่กลิ่นอะไม่ได้แรงมาก เอ๊ะไม่อร่อยเลยอะเรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยอยากอ้วกแล้วอะอธิบายรสชาติไม่ถูกจริงๆน้องมีความเค็มแล้วก็เหมือนเนยนิดนึงมีความแบบเฟื่อนๆเจือนๆแล้วก็มีความขมตอนจบอะค่ะพอกินเข้าไปแล้วกลิ่นมันเหมือนสีเทียนอะหรือไม่ก็กลิ่นเหมือนพวกน้ำมันน้ำมันรถอะกลิ่นอะไรวะเนี่ยทำไมน้องคือบรรยายยากมากเลยอะอะเมย์ให้คะแนนเลยนะคะคะแนนของความเหม็นนะเมย์ให้แปดเต็มสิบเลยละกันส่วนความอร่อยนะคะเมย์ให้ติดลบได้ไหมอะติดลบสิบเลยมันไม่อร่อยอะเดี๋ยวเราจะไปเมนูต่อไปนะคะน้องคืออันนี้นั่นเองนะคะเป็น product จากประเทศจีนนะ อาจจะมีใครหลายๆคนเคยกินแล้วนะเพราะว่าน้องก็ค่อนข้างจะโด่งดังมากๆนางมีชื่อสากลว่าอะไรไม่รู้แต่ชื่อที่เมย์ตั้งเองก็คือเต้าหู้เหม็นนะคะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นรูปแบบของขนมนะคะก็คือเอาไว้ทานเล่นได้เลยคือฮิตมากๆแล้วก็โด่งดังมากๆที่จีนนะคนจีนก็คือชอบทานกันมากนะคะดูจากหน้าตานะคะน้องเหมือนเต้าหู้เน่านะคะเป็นสีดำๆ จากที่เมย์ดมจากกลิ่นแล้วน่าจะเป็นเต้าหู้เหม็นรสกระเทียมนะคะเพราะตอนที่ไปซื้อมันค่อนข้างมีหลายรสมากๆเลยนะแต่เมย์เลือกรสที่ basic basic มาอย่างกระเทียมละกันจะได้ทานง่ายนะคะ อืมอ่ะพอชิมสองคำก็คือได้อยู่นะได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆนะแต่มันจะมีความกลิ่นเครื่องเทศแรงนิดนึงด้วยความที่มีรสชาติกระเทียมกับพริกนะสำหรับตัวนี้เมย์ให้คะแนนความเหม็นอยู่ที่สองเต็มสิบเลยนะแทบจะไม่เหม็นเลยนะสามารถกินได้ส่วนคะแนนความอร่อยนะเมย์ให้ไปเลยหกเต็มสิบนะคะคือหลังจากที่เมย์ได้ลองกินบลูชีสนะคะเมย์รู้สึกว่าทุกอย่างบนโลกเนี้ยอร่อยมากเลยรู้สึกเห็นคุณค่าอาหารขึ้นมาเยอะเลยอะ อืมอันนี้ถือว่าดีนะกินไปเรื่อยๆก็คือเพลินๆดีเมนูต่อไปนะคะก็คือนี่เลยค่ะก็ยังเป็นเต้าหู้เหม็นอยู่นะแต่จะเป็นเวอร์ชั่นในน้ำดองในกระปุกไม่มีภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยบอกเลยก็คือจะมั่วๆเอานะคะ โอ้ยังไม่ได้เปิดกระปุกเลยอะเหม็นมากคือคนจีนเขาบอกว่าอันเนี้ยเหม็นมากๆเหม็นขนาดที่ว่าคนจีนส่วนใหญ่อะไม่อยากกินสิ่งนี้เลยไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาหยิบอันนี้มาคือทุกคนก็งงว่าเฮ้ยเมย์จะกินอันนี้จริงเหรอแต่เมย์จะมาลองนะคะเขาว่ากันว่ามันเหม็นเราก็ต้องลองแล้วปะ โอ้ มันเหม็นมากเลยอะคืออือหมาบางทียังหอมกว่านี้นี่ขนาดยังไม่ได้เปิดฝาไม่จะเปิดแล้วนะอุ้ยมันมีแก๊สออกมาด้วยอะ <gasps> ไม่อยู่ตรงนี้ไม่ยังเหม็นเลยอะไม่บอกเลยนะว่าถ้าโทรศัพท์อะส่งกลิ่นได้อะทุกคนน่าจะปิดคลิปนี้ทิ้งไปแล้วแต่ไม่จะลองตักขึ้นมาให้ดูนะโอ้ my god ทุกคนมันแบบมีเศษๆติดช้อนมาไม่กินแค่นี้ได้ปะไม่อัดคลิปนี้ต่อแล้วได้ไหมเนี่ยแต่ไม่จะลองกินแค่นี้ได้ปะโอ้ยแค่นี้มันก็ไม่ยากอะไม่เอาลิ้นแตะเฉยๆได้ปะเพื่อชิมว่ามันอร่อยไหมแต่ไม่รู้อยู่แล้วมันไม่น่าอร่อย โอ้ยเหม็นนะน้ำตาไม่ไหลจริงอะเนี่ย ตอนนี้มันเหม็นมากเลยบริเวณนี้นะคะไม่สามารถถ่ายคลิปต่อได้จริงๆเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนฉีดน้ำหอมไปเลยค่ะ โอเคน้องเริ่มดีขึ้นหน่อยแล้วตอนนี้ใครเคยกินสิ่งเมื่อกี้บ้างก็คอมเมนต์บอกเมย์หน่อยนะอยากรู้ว่าเขากินกันจริงๆหรอคะแนนความเหม็นของเมื่อกี้นะคะเมย์ให้ไปเลยนะคะ หนึ่งพัน เต็มสิบคือมันเหม็นมากไม่มีสิ่งไหนบนโลกนี้เหม็นเท่าสิ่งนั้นแล้วอะอึหมายังหอมกว่าส่วนคะแนนความอร่อยนะคะเมย์ก็ให้ศูนย์เต็มสิบละกันเพราะเหมือนเมย์แค่แตะๆมันยังไม่ได้รับรสอะไรมากขนาดนั้นแต่สามารถรับรู้ได้ถึงความเหม็นนะคะมันแผ่รังสีในลิ้นเมย์โอ้โหแบบสุดยอดจริงๆค่ะทุกคนยกให้เลยนะคะความเหม็นที่สุดคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเหม็นที่สุดแหละเหลืออีกสองอย่างที่เมย์จะต้องทานนะคะเมย์คิดว่าไม่สามารถมีอะไรมาทำให้เมย์เหม็นได้แล้วแหละเมนูต่อมานะคะก็คือนี่เลยค่ะน้องก็ดูน่ารักนะไม่เห็นจะดูเหม็นตรงไหนเลยน้องคือ noodles เหม็นนะคะหรือว่าราเมงเหม็นนั่นเองซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะต้อง move ไปที่ห้องครัวนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องจะต้องเอาไปต้มต่างๆนานานะคะก็จะต้องใช้พื้นที่นิดนึงนะแล้วก็กลัวบ้านจะเหม็นด้วยนะจากเมื่อกี้ก็คือเข็ดแล้วค่ะไปเดี๋ยวเราไปห้องครัวกันค่ะ นี่ข้างในมีของเยอะมากเลย แล้วคือเมย์จะรู้ไหมต้องใส่อันไหนก่อน อ่านภาษาจีนก็ไม่ออกด้วย อันนี้น้องคือเหมือนวุ้นเส้นเลย เป็นเส้นปกติ ไม่ได้มีกลิ่นไม่พึงประสงค์แต่อย่างใดอะเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปต้มก่อนนะคะ ต้มน้ำต้มน้ำใช้ไฟกลางแล้วก็ต้มทิ้งไว้แปดนาทีค่ะ ตอนนี้เมย์ก็มาแกะซองเครื่องปรุงอยู่นะคะ มาดูว่ามันมีอะไรที่ทำให้น้องกลายเป็นบะหมี่เหม็นได้นะ เมย์คิดว่าน่าจะเกิดจากสิ่งนี้นะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นหน่อไม้ดอง ซึ่งน้องก็มีกลิ่นแบบเหม็นๆน่ะ อันนี้คือต้มเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นน่ะไปต้มใส่เครื่องปรุงอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้น้องกลายเป็นบะหมี่เหม็นนะคะ ใส่ซอสลงไป เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราได้บะหมี่เหม็นมาแล้วนะคะ แต่จากที่เมย์ดมนะกลิ่นก็ไม่ได้แย่มากนะคะ หรือจมูกเมย์เสียแล้ว แต่ว่าสีสันน่ะก็คือ feel แบบหม่าล่าอะไรอย่างงี้นะคะ นี่เขาบอกมันเหม็นมากอาจจะเหม็นจากหน่อไม้ แต่หน่อไม้ก็คือของโปรดเมย์เหมือนกันนะเมย์ก็เลยอาจจะรู้สึกไม่ได้เหม็นมาก แต่เส้นน่ะคือดีมากเมื่อกี้เมย์ลองกินในห้องครัว ตอนที่มันยังไม่ใส่เครื่องปรุงคือมันอร่อยมากเส้นนี้ อืม อร่อยอ่ะ คือหน่อไม้อันเนี้ยจะไม่เหมือนหน่อไม้ตามร้านราเมนในไทยนะคะ แบบพวกฮาจิบังอะไรเงี้ยที่มันมีหน่อไม้ อันนั้นก็จะกลิ่นไม่แรงมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความกลิ่นแรงตีขึ้นจมูก ถ้าใครที่ไม่ชอบหน่อไม้อะก็แนะนำว่าอย่าลองเลย เพราะว่ามันจะแรงมาก แต่ส่วนตัวเมย์กินหน่อไม้ได้ แต่เมย์มาชิมซุปของเขาดีกว่า แต่ซุปของเขาคือจะมีน้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ เมย์ก็ใส่ไปหมดถุงเลยก็เลยมันมาก แสบคอดีนะคะ เราจะมาให้ทุกคนได้ยินเสียงการซูดราเมงของเรานะคะ เขาบอกว่ายิ่งซูดดังยิ่งแปลว่าอร่อย คือเส้นมันแบบ feel เหมือนเส้นเล็กผสมราเมงแต่มีความหนึบข้างในอ่ะ อันนี้คืออร่อยพอๆกับนัตโตะเลยอ่ะ ไม่ชอบ อืม เมย์จะลองกินราเมงคู่กับถั่วเน่าดูนะคะ เพิ่มความเน่า อือรู้สึกปากตัวเองเน่ามาก ปากแดงแล้วนะคะ เพราะว่าน้องทั้งเผ็ดทั้งแสบแล้วก็เหม็น <laughs> สำหรับราเมงนะคะเมย์ให้คะแนนความอร่อย สิบเต็มสิบ ไปเลยนะคะ ส่วนคะแนนความเหม็นเอาไป ห้าเต็มสิบละกัน คือน้องยังไม่ได้เหม็นถึงขั้นแบบอยากอ้วกอะมีความเหม็นนิดหน่อยแต่ว่าความอร่อยมันชนะไง ก็เลยให้ความอร่อยชนะไปนะคะ เมนูสุดท้ายของวันนี้นะคะ ซึ่งเมย์คิดว่าน้องน่าจะเหม็นมากๆเหมือนกัน น้องก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือไข่ต้มนะคะ แต่ไม่ใช่ไข่ต้มธรรมดานะ เป็นไข่ต้ม หนึ่งพัน ปีนะคะ ไม่รู้ว่าเขาต้มไว้พันปีหรือว่าเขาเอาไปดองพันปีเมย์ก็ไม่รู้หรือมันเป็นแค่ชื่อ เพราะพันปีมันน่าจะเน่าแล้วปะ อุ้ยเหม็นมากอะกลิ่นคล้ายๆกับเต้าหู้เหม็นที่อยู่ในขวดโหลเลยอะ จริงๆโอเคกว่านะ ไม่มีอะไรสู้สิ่งนั้นได้จริงๆแล้ว ยู อี เฮ้ยออกมาแล้วนะคะ คือน้องเหมือนไข่เยี่ยวม้าเมื่อกี้ตกใจเขาเปิดมาน้องเป็นไข่ดำนึกว่าไข่เน่า ขอทานในส่วนของไข่ขาวก่อนนะคะอ่ะน้องจะเป็นเยลลี่อย่างนี้ อืม อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ อืม อร่อย ถึงแม้กลิ่นมันจะแย่นะคะ แต่รสชาติมันดีนะ เดี๋ยวเราจะมาลองในส่วนของหูทุกคนเห็นข้างในไข่แดงไหมตรงสีดำๆตรงกลางตรงนี้เห็นปะมันจะมีความแบบเละๆเปียกๆอะเมย์ว่าตรงนี้แหละที่มันอาจจะแย่จะลองเลยแล้วกัน มันเป็นครีมครีมนะคะ จะเป็นลม ไม่แย่นะ เหมือนแค่เปลือกไข่มั้งที่มันเหม็นอะแต่ข้างในอะคือโอเคเลยนะเมย์จะทานสองสิ่งนี้พร้อมกัน อือหือเหม็นแต่อร่อย ไม่เชิงว่าอร่อยอะเหม็นแต่กินได้แล้วกัน ใช้คำว่ากินได้ แต่ตรงที่โอเคสุดน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ส่วนที่เป็นเหมือนเจลลี่ไข่ขาว อืมถือว่าไข่พันปีไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ ถึงแม้ภายนอกจะเหม็นนะคะ แต่ข้างในมันอร่อย นี่คือข้อคิดนะคะ ของการอย่าตัดสินคนแค่ภายนอก ดูข้างในเขาด้วยนะคะ ว่าเขาอร่อยไหม อืม มันแรงจริงๆว่ะ เราตัดสินที่ภายนอกก่อนก็ได้สำหรับน้องไข่นะคะ คะแนนความอร่อยเมย์ให้ไปเลยสี่เต็มสิบนะคะ ถือว่าอร่อยนะ ส่วนคะแนนความเหม็นนะคะ เมย์ให้ไปเลยเจ็ดเต็มสิบ แต่ยังไงก็ยังไม่มีใครสามารถมาโค่นล้มแชมป์ของเราได้นะคะ น้องเต้าหู้เหม็นนะคะ น้องคือสิ่งที่เหม็นที่สุดตั้งแต่เกิดมาบนโลกนี้แล้วก็เคยได้กลิ่นอะคือรถขยะวิ่งผ่านหน้าบ้านมันยังไม่เหม็นขนาดเนี้ย อือหือปากเมย์เหม็นที่สุดเลยอะวันนี้เมย์ก็ได้ลองทานอาหารเหม็นหลายชนิดเลยนะคะ ใครมีเมนูอาหารอะไรเหม็นๆที่คิดว่าเหม็นที่สุดที่เคยทานแล้วอะลองคอมเมนต์บอกมานะคะ เมย์ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรเหม็นอีกไหม แต่วันนี้คือบางอย่างมันก็โอเคนะ บางอย่างมันก็คือเหม็นจริง ๆ อย่างเช่นเต้าหู้เหม็นที่เมย์พูดมาประมาณสิบล้านรอบนะคะ เมย์ต้องยอมรับจริงๆว่ามันเหม็นจริงๆอะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์นะคะ บ๊ายบาย